สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม 2568 เรียกว่าผ่านพ้นไปแล้วนะสำหรับเดือน 10 นะเรียกว่า ปิดตลาดหุ้นไทยไปแล้ววันนี้ดัชนีปิดที่ 1,309.50 จุดนะครับลดลง 5.15 จุดคิดเป็น 0.39% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 32,551.37 ล้านบาทนะเรียกว่าวันนี้ถือว่าเป็นการปรับตัว ลดลงนะด้วยอิทธิพลของหุ้นนะตัวของ Delta นะตัวของ Advance BDMS CPO นะเรียกว่าปรับตัวลดลงนะในขณะที่หุ้นที่แบบว่าประคองหรือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ก็คือตัวของ K-Bank SCB บ้านปูนะครับปตท.ในจุดนี้เรียกว่า มาช่วยกันแบบว่าประคับประคองกันไปนะเรียกว่าก็ไว้เล่นกันต่อในส่วนของ สัปดาห์หน้านะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้หุ้นอยู่ระหว่างอยู่ในอาการบอกว่า รอข่าวสารรอปัจจัยบวกนะครับในส่วนของ เดือนหน้าเองน่าจะเป็นเรื่องราวของเทศกาลนะครับการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับไตรมาสที่3นะว่าคงจะออกมาแบบว่าเนืองแน่นกันอย่างคึกคักในส่วนของ ครึ่งเดือนแรกนะของเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS สักครู่ครับ คุณกรภัทรได้ติดภารกิจนะครับวันนี้ภาพรวมๆก็ถือว่าอยู่ใน ห่วงด้วยว่าแหมชะลอการลงทุนเป็น ส่วนใหญ่นะครับในจุดนี้เรียกว่าโวลุ่มการใช้ก็เพียงแค่ 32,000 กว่าล้านบาทเท่านั้นเองนะก็หวังว่าเดือนหน้านะจะมีความคึกคักมากกว่านี้นะก็ประเด็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับสำหรับภาคของตลาดหุ้นไทยนะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรู มาในช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการก่อติดหน้ากระดานครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ บ้านปูนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่5บาท5สตางค์เพิ่มขึ้น5สตางค์คิดเป็น 1% ตัวที่2นะครับการบินไทยนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่9บาท90สตางค์เพิ่มขึ้น15สตางค์คิดเป็น 1.54% ตัวที่3 RS นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่22สตางค์นะเพิ่มขึ้น1สตางค์คิดเป็น 4.76% และตัวที่4นะหรือว่าตัวนั่นคือตัวของหุ้นโรงพยาบาลมุกดาหารนะครับหรือว่า HANN นะครับปิดที่1บาท3สตางค์นะเพิ่มขึ้น6สตางค์คิดเป็น 6.19% ครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรนะครับใน วันจันทร์หน้านะครับอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะดูเรื่องราวของกราฟดู เทคนิคนะครับดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุด cut ด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงในวันจันทร์หน้านะครับ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้านโดยคุณอภิวัฒน์ ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัด วันนี้แนะนำมา 2 ตัวตัวแรกนั่นคือตัวของ Advance นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า ภาพรวมเป็นบวกนะครับให้แนวรับที่300 บาทแนวรับไปที่290 บาทแนวต้านอยู่ที่311 บาทต้านไปที่316บาทนะครับวันนี้ราคาหุ้นของ Advance ปิดที่302 บาทลดลง3 บาทที่เป็น 0.98% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ ITC นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกว่ารุ้นทำไฮใหม่นะครับให้แนวรับที่16บาท90แนวรับไปที่16 บาทนะครับ ส่วน แนวต้านนะครับอยู่ที่18 บาทแนวต้านทำไปที่19 บาทนะวันนี้ราคาหุ้นของ ITC ปิดที่17บาท20 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะนี่คือรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ซึ่งตรงกับวันฮาโลวีนพอดีพอดีนะผมเชื่อว่า วันนี้นักลงทุนหลายคนคงมีนัดหมายมีธุระปะปังมี hang out กับเพื่อนยังไงก็ขอให้ดื่มด่ำนะกับความสุขในห้วงของวัน ฮาโลวีนนะสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูก็ถ้าเกิดที่ชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียHOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม